คอลัมน์ คนปลายซอย ร้อยชีวิตไทยในซูดาน ดีใจด้วยนะทักษิณที่ได้หลานคนที่เจ็ดจากอุ๊งอิ๊ง ชื่อธาษิณ ขออวยพรให้ธาษิณอายุมั่นขวัญยืน โตวันโตคืน ได้เป็นนายกรัฐมนตรีในอีก สามสิบถึงสี่สิบ ปีข้างหน้า เพื่อสืบต่อภารกิจพาคุณตากลับบ้าน ที่ค้างคาจากคุณแม่อุ๊งอิ๊งให้สำเร็จ คุณตาทักษิณต้องมีชีวิตอยู่ให้ถึงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยเก้าสิบ โดยประมาณให้ได้นะ เพื่อกลับมาแบบตัวเป็นๆ แบบอัฐิไม่เอา บอกก่อน เห็นโพสต์ว่าจะกลับมาเลี้ยงหลานและพบกันเร็วๆนี้ อีกและ จะหลอกให้หมาในคอกดีใจเก้อไปถึงไหน กี่ครั้งกี่หนแล้วที่บอกจะกลับบ้าน เมื่อธันวาหกห้าบอกกลับแน่ ก็เตรียมทั้งเค้กทั้งอาหารเม็ดเสร็จสรรพไว้รอ ก็ไม่กลับ นี่ก็ตดให้หมาดมอีก อยากกลับก็กลับมาเลย วันนี้พรุ่งนี้ก็กลับได้ ไม่มีใครห้ามนี่ ถึงปุ๊บ รถกรงราชทัณฑ์เทียบบันไดเครื่องบินรับปั๊บ ไปเข้าคุกอย่างเท่ๆสักสิบปีรวมกันจากเสียหรือห้าคดีได้มั้ง ที่ศาลตัดสินแล้วอ่ะ ไม่ต้องรอแลนสไลด์หวังเพื่อไทยเป็นรัฐบาล อุ๊งอิ๊งหรือเศรษฐาเป็นนายกหรอก รายการฝันที่เป็นจริงเขาเลิกไปตั้ง ยี่สิบถึงสามสิบ ปีแล้วมั้ง ยังจะเพ้ออยู่อีกเหรอ คิดๆก็เห็นใจนะ แรกๆโหนสถาบัน เผาไปกราบไป เมื่อไม่เป็นผล ต่อมาโหนน้องสาวให้นิรโทษกรรมเหมาเข่ง โหนหมาในคอกให้งับแข้งงับไข่ประยุทธ์ โหนลูกสาวให้ปลุกระดมพาพ่อกลับบ้าน ปรากฏว่าเหลวเป็นอุจจาระหลานตาทุกรายการ อันที่จริงไม่ต้องโหนใคร ทักษิณกลายเป็นไทย อยากกลับก็กลับได้ ไม่มีใครห้าม ไม่กล้ากลับมาเองต่างหาก แล้วเที่ยวพูดบิดเบือนให้คนอื่นไม่รู้ หลงเข้าใจว่าทักษิณถูกขับไล่ไม่ให้กลับเข้ามาเมืองไทย ซึ่งมันไม่ใช่เลย จริงๆแล้ว ทักษิณหนีคุกหนีคดีจากคำพิพากษาศาล อาศัยมีเงินมากก็ไปซื้อประเทศโน้นประเทศนี้อยู่ เดินเกมชักใยบ่อนทำลายบ้านเกิดเมืองนอนตัวเองมาตลอด นี่เมื่อวานบอกกลับแน่กลับเร็วๆนี้ กลับมาเลี้ยงหลานธาษิณ ถ้าผมเป็นธาษิณคงต้องร้องภาษาทารก ตา ตา รอให้ตัดสายสะดือก่อนได้ไหม อย่ารีบโหนหลานตั้งแต่เดี๋ยวนี้เลย เดี๋ยวหลานสะดือจุ่น เอาละ คุยเรื่องอื่นบ้าง แต่หันไปทางไหนมีแต่เรื่องเลือกตั้งกับเรื่องตื่นโพล ผมเป็นโรคตายด้านทางความตื่นเต้นมาหลายปีแล้ว จึงไม่ตื่นกับเขา คุยเรื่องที่เขาไม่คุยกันดีกว่า คือเรื่องในซูดานที่ทหารสองฝ่ายช่วงชิงอำนาจกัน ขนอาวุธออกมาถล่มใส่กันในกรุงคาทูม นั่นเรื่องเขาที่เป็นเรื่องเราก็คือคนไทยเรานี่เหมือนข้าวเปลือกงอกไปทั่วโลกจริงๆ ปรากฏว่าในซูดานมีคนไทยโดยเฉพาะไทยมุสลิม ทั้งไปเรียนไปทำงานไปทำธุรกิจและไปอยู่อาศัยที่นั่นหลายร้อยคน เมื่อเกิดศึกชิงเมืองในซูดาน เราอาจนึกไปถึงการสู้รบ แต่รัฐบาลไทยทั้งนายก กระทรวงต่างประเทศ กองทัพไทย และกระทรวงแรงงาน กลับนึกถึงความปลอดภัยของคนไทยในซูดาน แล้วจะทำไง ไทยกับซูดานไม่มีสัมพันธ์ทางการทูตโดยตรง ครั้นจะบุมบามเข้าไปเพื่อนำคนไทยกลับมาก็ทำไม่ได้ แต่นับว่าโชคดีของคนไทยที่ไทยกับซาอุดิอาระเบียได้ฟื้นความสัมพันธ์ที่ห่างหายกันไปกว่า สามสิบ ปี กลับคืนมาแนบแน่นดังเดิมแล้ว โดยการทำงานต่อเนื่องของกระทรวงการต่างประเทศไทย อันมีนายดอนประมัติวินัยเป็นตัวจักรสำคัญ จนที่สุดเมื่อปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายกประยุทธ์เดินทางเยือนราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียอย่างเป็นทางการ ตามคำเชิญของเจ้าชายโมฮัมเหม็ดบินซัลมาน มังกุฎราชกุมาร รองนายกและรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมซาอุดิอาระเบียขณะนั้น จากวันนั้นเป็นต้นมาความสัมพันธ์ไทยซาอุดิอาระเบียเจริญก้าวหน้าแนบแน่นทุกมิติ ก็โดยความช่วยเหลือจากซาอุดิอาระเบียนี่แหละ ไทยจึงสามารถอพยพคนไทยออกจากซูดาน เดินทางข้ามทะเลมาที่ซาอุได้ และที่สนามบินคิงอับดุลลาซิส เมืองเจดดา เครื่องบิน Airbus เอ สามสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ จำนวนหนึ่งลำ และ สี่ร้อยสามสิบ จำนวนสองลำ ของกองทัพอากาศไทย รอรับคนไทยอยู่ที่นั่น รอบแรก Airbus เอ สามสี่ศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ นำคนไทย เจ็ดสิบแปด คน บินจากเจดดา เมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาลงที่บนหก ดอนเมืองตอนค่ำ คุณวาสนานานุ่วม นักข่าวสายทหารโพสต์เฟซว่า เครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ทั้งสองเครื่อง จะยังคงเตรียมความพร้อมอยู่ที่เมืองเจดดา ร่วมกับทางสถานเอกอัครราชทูตณกรุงริยาด จนกว่าคนไทยชุดที่สองจะขึ้นเรือจากพอร์ตออฟซูดาน มาที่เมืองเจดดาได้ครบทั้งหมด ผมอยากให้อ่านที่คุณนันทิวัฒน์สามารถ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ โพสต์เฟซเรื่องเบื้องหลังภาพดังนี้ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนตอนค่ำ นักเรียนกลุ่มที่สอง หนึ่ง ร้อยสามสิบสอง คน มีคนต่างชาติที่สมรสกับคนไทยติดกลับมาด้วย สาม คน เป็นอินโดนีเซีย หนึ่ง คนและจีน สอง คน ที่อพยพออกมาจากซูดาน ได้เดินทางกลับมาถึงไทยด้วยเครื่องบินกองทัพอากาศ รวมจำนวนนักเรียนที่เดินทางกลับบ้านทั้งหมด สองร้อยสิบ คน และทยอยเดินทางกลับไปอยู่กับครอบครัวหมดแล้ว เหลือคนไทยอีก ห้า คนที่จะเดินทางกลับถึงไทยในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม เวลา สิบห้านาฬิกา ด้วยเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ของกองทัพอากาศ มีเรื่องเบื้องหลังภาพที่อยากเล่าให้คนไทยได้รับทราบ เกี่ยวข้องกับชีวิตและความปลอดภัยของนักเรียนไทยในซูดาน ตลอดจนการวางแผนการอพยพที่ดำเนินไปอย่างรวดเร็ว กระทรวงการต่างประเทศประเมินสถานการณ์และมีความเห็น ควรเตรียมการอพยพในโอกาสแรก นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้กระทรวงการต่างประเทศประสานกองทัพอากาศในการอพยพนักเรียนไทยทันที ประการแรก ไทยไม่มีสถานเอกอัครราชทูตในซูดาน แต่อาศัยกงสุลกิติมศักดิ์ณคาทูมที่เป็นนักธุรกิจชาวซูดาน ซึ่งมีส่วนอย่างมากในการจัดหารถบัสและอำนวยความสะดวกในการอพยพนักเรียนไทยออกจากซูดาน สิ่งที่ต้องคำนึงถึงอย่างมากคือความปลอดภัยในการอพยพนักเรียน เนื่องจากจนถึงขณะนี้ก็ยังคงมีการสู้รบในคาทูม ทั้งๆที่มีการตกลงหยุดยิง เส้นทางอพยพก็เป็นเรื่องที่ฝ่ายเราต้องนำมาพิจารณา แต่สุดท้ายเราตัดสินใจใช้เส้นทางมายังเมืองท่าซูดาน เนื่องจากใกล้ซาอุดิอาระเบียที่รัฐมนตรีต่างประเทศได้ติดต่อประสานขอให้ช่วยเหลือในการอพยพนักเรียนไทย แต่เส้นทางนี้มีระยะทางถึงเกือบ เก้าร้อย กิโลเมตร เพื่อให้มั่นใจว่าการเดินทางจากคาทูมมายังท่าเรือซูดานจะปลอดภัย ไม่ถูกโจมตีหรือถูกจับเป็นตัวประกัน นายดอนปรมัตถ์วินัย รัฐมนตรีต่างประเทศ ได้ติดต่อกับมิตรประเทศหนึ่งที่มีอิทธิพลกับคู่ขัดแย้งในซูดาน เพื่อไม่ให้มีเหตุร้ายในระหว่างการเดินทางมายังเมืองท่าซูดาน เนื่องจากในเส้นทางดังกล่าวมีด่านตรวจของทหารทั้งสองฝ่ายที่ขึ้นมาตรวจบนรถบัสพร้อมอาวุธ ต้องขอบคุณซาอุดิอาระเบียมิตรประเทศที่ยินดีให้ความสะดวกในการอพยพด้วยเรือรบและเรือพาณิชย์ รวมทั้งเครื่องบินในการรับนักเรียนไทยจากเมืองท่าซูดานมายังเมืองเจดดา และต้องขอบคุณทีมงานกระทรวงการต่างประเทศ เอกอัครราชทูตณกรุงไคโร ที่ประสานกับกงสุลกิติมศักดิ์ณกรุงคาทูม เอกอัครราชทูตณกรุงริยาดและกงสุลใหญ่ณเมืองเจดดา ที่ได้ประสานงานกับทางซาอุดิอาระเบียอย่างดียิ่ง ในการอำนวยความสะดวกในการอพยพนักเรียนไทยกลับประเทศ รวมทั้งทีมงานของกรมการกงสุลที่เดินทางไปสมทบ และอำนวยความสะดวกในการเตรียมหนังสือเดินทางของนักเรียนไทยกลับบ้านเรา รักรออยู่ และเมื่อวาน หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้ใช้นามดารินการ โพสต์ว่า คนไทยห้าคนสุดท้ายจากซูดาน เดินทางกลับถึงประเทศไทยวันนี้ คือวันที่ หนึ่งพฤษภาคม โดยเครื่องบิน ซี หนึ่งสามศูนย์ ของกองทัพอากาศ นับเป็นการสิ้นสุดภารกิจการอพยพคนไทยจากซูดานกลับแผ่นดินไทย นางสาวซัตฟาอุมาน นักศึกษาแพทย์ปีสี่ หนึ่งในจำนวนกว่า หกสิบ นักศึกษาไทยที่กลับมา กล่าวว่า ไม่ได้กลับบ้านมาหลายปี ไม่คิดว่าเหตุการณ์นี้จะทำให้ต้องกลับบ้านก่อนกำหนด ตอนที่อยู่ซูดานมีความรู้สึกกลัว เนื่องจากเหตุการณ์เกิดขึ้นใกล้กับมหาวิทยาลัยและที่พัก แต่เมื่อได้ออกจากเจดดา รัฐบาลไทยก็ดูแลอย่างดี ทั้งสถานทูตกองทัพและหน่วยงานอื่นๆ ขอบคุณที่ช่วย ขอบคุณมากจริงๆ กองทัพมีไว้ทำไม และรัฐบาลประยุทธ์ทำให้ประเทศล้มเหลวจริงหรือไม่ ก็ให้แต่ละหัวใจตอบสิ คอลัมน์ คนปลายซอย